สองตัวเว้ย
เอาไปดิ
ไม่เอาที่เลย
มาครับ มาเบิงวิธีการ ผัดกะเพราหอยจูบ โอ้ แบบรุนแรง เครื่องแกงก็จะมีพริก กระเทียมตะไคร้ นะตำใส่กัน นะครับเคี่ยวให้มัน ห่อนๆแน่จังหน่อยสุกจังหน่อยนึงเดี๋ยวจะเอาหอยลง นะ เอาหอยลง เคี่ยวประมาณอ่ะตำสุก พอสุกแล้ว สุกแล้วหอยลงเลยครับ ผัดกะเพราหอย มันนี่ผัดกะเพราหอยแหวกแนวสไตล์เชฟดาเนาะ กะเพราหอย <coughs> โอ้ย โอเค มา เดือดเดือดทุกแล้วครับบาดนี้ปรุงนะครับปรุง อันดับโอ้ย อันดับแรก ใส่น้ำตาลจักหน่อยนึงหน่อยอย่าใส่หลายใส่บ่มักหวานก็ใส่หลายเด้อ น้ำตาล นะ เออ แหมอันนี้ของโปรด ชูรสนิดนึง พอ น้ำปลาอย่าใส่เยอะมันสีเค็ม ได้ตามด้วย ซอส น้ำมันหอย ผัดหอยก็ใส่น้ำมันหอยครับ โอเค ใส่หลาย อ่า คนให้เข้ากัน เดี๋ยวชิมมึงก่อน น่าสิโอเคนะมั้ง แซ่บ หอยมันสุกแล้วใส่กะเพราเลย กะเพราไปเลย บุ บุ ไป มา
เว้ยไปถึงตัวเลยบ่
มา
ตัดตูนมาเราจะไม่ตัดตูนเหรอ
ตัดแล้ว
นะ
กะเพราหอยป้า
ตัดแล้ว ตัดเรียบร้อย
สูตรเชฟดาสไตล์ผมนี่แหละมาโอเคเรียบร้อยครับ พร้อมกิน ดู
โอ้
ดู อ่าสูตรใหม่ครับสไตล์เชฟดา
มันจุบก็ได้แล้วฟันมันไม่มีหน้าแล้ว
ไปกิน มาโอเค พอ
โอเคไม่ไม่ขึ้นที่
อืม เอ๊ะ ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ของปลายสุขุมสุขคนเนาะมาพบพอกับเชฟดาสไตล์คือเก่านะครับ มื้อนี้มีเมนูนำเสนอ ผัดหอยจูบผัดกะเพราหอยจูบสไตล์เชฟดานะครับ
พี่ลองกิน
อื้อหือ แซ่บ
โอ้มัน มันจะไหม้ไปก่อนเธอ ไฟแรง
ว่างเปลือกแรงเขาข้อเลยพี่น้อง มึกใส่เขาก็นั่งบาดอู้หัวห่อน อืม อืม <coughs> บ้าในเรื่องด้วย หอยบ่มีหอยรูดออกเบิดแล้วก็มี
ยืนนั่นไว้ให้นายเอกนะ ไอ้หัวมันอะ แล้วเดี๋ยวจะเอาไปบริจาค ทำเดียว ที่ออฟฟิศนี่กิน ถ้าหนูกินนะเก็บไว้ใน หนูใส่อะไรไว้ ใส่แล้วเอาออกมา เอออันเล็กอะ
อืม
ไม่ต้องเปิดหนูยกไปยกมา ยกไปยกมา
มันได้พี่น้องเด้อแซ่บๆน้องกัน
อย่างเงี้ย ได้ไหม
เขามีแต่แกงอ่อม
เออนั่นแหละนั่นแหละเออเก็บ
เมื่อเนี่ย ผัดกะเพรา นะครับ
ถ้ากินนะเก็บไว้ให้
ต้องแบกแนวครับแบกแนว บ่ะ เติบเติบแซ่บ <coughs> อืมตายบ่บัดเนี่ย อืมอืม เอานะพี่น้อง ก็กินให้เบิ่งพ่อสมดีสมควรนะครับเนาะสำหรับ คลิปกินหอยจูบผัดกะเพรานะครับเด้อ ใครอยากไปเฮ็ดตามก็ได้นะครับแซ่บคือกัน ผมเคยได้ยินเขาบอกมาล่ะเฮ็ดนำเขา <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวอีกบาทวะ บ่ออกก็ตัวนี้เดี๋ยวมันออกก็ บ่ออก <laughs> เอาไป อุ้ยนี่ก็บ่ได้ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องนะ สำหรับคลิปกินผัดกะเพราหอยจูบแล้วพี่น้องเนอะไผมักไผชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อสำหรับเชฟดาสไตล์ไปติดตามได้ใน ช่อง YouTube ฝากไว้ด้วยนะครับหนึ่งช่องทางในการติดตามของเชฟดาสไตล์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ